คนหมด
กินคำเดียวเลยปลาทู
อ่ะไอ้แม่นเดี๋ยวนี้เจอ
ไอ้ดำกินปลาทูคำเดียวหมดเลย
นั่นยังไงล่ะฮะ เดี๋ยวก็ทอดไปแต่นั้นมันเลยเราก็แยกเอาไว้อะนะ
สวัสดีครับ SunitJo นะฮะชุมชนบางเบิดนะครับ
เดี๋ยวเราก็แยก
วันนี้เรามาดูอวนปลาทูกันครับ วันนี้ได้กันเยอะนะฮะนี่ครับเป็นปลาทู
ดูเราได้คะ
ตัวเล็กๆนะฮะ ที่นี่ก็ขายกันสามโลร้อยนะครับปลาทูสดนะฮะ
เอาลูกค้าตั้งเทียบ ว่า
ระวังร่มเลยเรียบ
อย่าดกหนักเร็ว
เออไปฮะ มันเลยต้องเอาลามลาว เอาแล้วเอาอะไรล่ะ เมื่อวานทอดนะเมื่อวานทอดกินมันนะ
มันได้หนักมันมันบอก
ทอดน้ำมันมาเลยเมื่อวานทอดมันนะไม่รู้เว้ย
พูดเอาเล็กเอาไปไหวก็พูดเอาแล้ว
ตัวเดียวเลยนะ
แต่นั้นมีตัวเดียวนั้นนะครับ
เอาเอาปลาไตโยสักเลยที่สองตัวเลย ฮะ ปลาทูด้วย ฮะ
ไล่ปลาบ่ไปตู้ได้ตู้มาคุบไม่แน่แหละ
ขี้เกียจคูดใช่ไหม
ได้ตู้ไม่คุบแน่ดิมา เอาตู้เล่นนั่นนะ
เอาปลาทูเถอะเดี๋ยวไปถึงก็ทอดกินได้เลย
เอาปลาตู้เล่นนั่นนะ
ไม่ต้องเท่านั้นอยู่
มันกินง่ายดีนะ
เจอ อ่ะได้
กุ้งกับร้านโลกุ้งกุ้ง
อ่ะ ไหนอ่ะได้กุ้งอ่ะ
ไหนกุ้งล่ะ
โอ้โหมาไป
อ้าวบ้านนั้นไม่ได้ อ้าวได้ใครมาลงแม่นได้อะลุง
ไอ้แม่นั่นบอกเราก็ได้ไง
โลแค่นั้น
ฮะ
เอาหก
ทะเลาะคนเรือกันเล่นเล่นแล้วมั้งฮะ
ฮะแกงเนี้ยเดี๋ยวน้ำถือตั้งห้าอ่ะ
บอกว่าได้ไงเออ
แกงกินไม่ได้
ไม่อยากกินกุ้งใหญ่ล่ะอยากกินกุ้งกระบวย
ร้านร้านมันมาจากกรุงเทพกัน
โอ้ยโอ้นุดกุ้งไม่หายมันเด้
ร้านร้านมากัน
กินไม่ได้เดี๋ยวผมกินกุ้งบ่อตรงนั้นนะ
ฮะ บอกผมไม่กินร้านแล้วกุ้งนะกุ้งเลย
กุ้งก้อนลมกินนู่นเลยคือว่าเขาเตียบแต่ตรงนู้นนี่ก็ไม่กินเลยล่ะลม
ฮะ
นั่นแหละต้องไปก็เตียบโนอ้าว
อะไรนะ
เฮ้ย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 ขโมยปลาทูกินแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เล่นตัวใหญ่ซะเลยมึงนี่เฮ้ยเอาตัวเล็กดีกว่า อย่าเล่นตัวใหญ่เลย เอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
เออเดี๋ยวเอาตู้เย็นไปบ้าน
อ่ะ
ช่างหา
เอามา มามามา อันนี้มา
รถตู้กูกูด้วยเลยเว้ยเลย
อันนี้อ่ะ เอาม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 า ไอ้ไอ้โบก โอ้โห ไม่ใช่แมวหมามากินครับดูนะ
ไอ้
อือหือ
เดี๋ยวไปย่างกินก็ได้ปลา ปลาอันนี้ขูดทำทอดมันอร่อยอย่างนี้เลย อืมแต่ว่าน้าพินจะมีเวลาไหมเนี่ยแค่นี้แหละตอนที่ขูดเนี่ยมันช้าทำทอดมันน่ะมันเร็ว
แล้วรู้ว่าเป็นร้อยมันเหนียวหอมด้วยในตู้แกงอะร้อย
นั่นแหละ นั่นแหละตอนขูดนี่แหละมันช้า นะ
เออเร่ๆใจเย็นหน่อยพอไปรู้ไปยุไปจัก
ไม่มันไม่มีเวลาแล้ววันนี้พินต้องเตรียมทำน้ำมีทำอะไร
เออมันมาจัก เออเออเออ
ทำข้าวยงข้าวยำ
ทีนี้เร่ๆใจเย็นเดียวพอไปลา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 จะกินจานเลยมันก็มีบางหัวบางตัว
โอเคนะครับ SunitJo ครับชุมชนบางเบิดครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
กลาง